ถามพี่น้องชาวใต้โดยเฉพาะชาวนครศรีธรรมราชน้ำลดแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับวันนี้เนี่ยหลายท่านตื่นแต่เช้าเลยนะ
ค่ะ
ไปเข้าคิวลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยาน้ำท่วมจากรัฐบาล เก้าพัน บาทแต่ผู้ชมดูนะวันนี้คนไปเยอะมากเขาบอกเป็นหมื่น
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าชาวบ้านเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าได้คนละ เก้าพัน
ก็เลยแบบว่าไปทั้งครอบครัว
เนี่ย ไปทั้งครอบครัวเลย
บ้านเราห้าคนเราไปกันห้าคนเราต้องได้สี่หมื่นห้า
แต่ในความเป็นจริงแล้วรัฐบาลบอกว่าไม่ใช่ครัวเรือนละ เก้าพัน บาท เนี่ยแล้ววันนี้แน่นขนาดเลยนะครับบรรยากาศการลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยาน้ำท่วมครัวเรือนละ
อ๋อ ค่ะ
เก้าพัน ผมต้องย้ำหน่อยคนแน่นหอประชุมเมืองสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ แปดสิบสี่ วันนี้เป็นวันแรกที่มีการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับมีประชาชนมารอตั้งแต่ฟ้ามืดทำให้จราจรติดขัดทีมข่าวบอกว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คนนะครับแล้วการรับบัตรคิวก็เป็นไปด้วยความยากลำบากโอ้โหคนเยอะจริงๆคุณผู้ชมคือเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามจัดระเบียบให้ประชาชนเนี่ยไปตามเขตบริการและชุมชนที่ตัวเองสังกัดแต่คนเยอะเกินไปฮะทำให้มันวุ่นวาย สุดท้ายเจ้าหน้าที่ครับต้องใช้เครื่องขยายเสียงประกาศแล้วต้องพูดลักษณะว่าถ้าไม่กระจายไปรับบัตรคิวตามเขตและชุมชนที่ตัวเองสังกัด จะไม่เปิดดำเนินการทำให้ความเป็นระเบียบเริ่มมานะฮะอ่าผมย้ำสั้นๆการลงทะเบียนวันนี้ครับหลายท่านยังเข้าใจคลาดเคลื่อนคิดว่าได้ทุกคนบ้านไหนมีห้าคนหกคนเจ็ดคนทุกคนมาหมดเลยเตรียมเอกสารมาหมดนึกว่าจะได้คนละ
ค่ะ
เก้าพัน แต่จริงๆรัฐบาลเขาให้ครัวเรือนละ เก้าพัน บาทนะครับ
อืมโหเห็นใจแล้วบางท่านนะไม่ใช่อะไรนะ
อืม
บางคนลูกจ้างรายวันน่ะ บางท่านน่ะทำมาหากินกันน่ะ วันนี้ไม่ได้ไป เพราะจำเป็นต้องมาเข้าคิวกันเป็นหมื่นๆคนแบบนี้
อืม
เพราะหวังเงิน เก้าพัน บาทจะกลับไปซ่อมบ้าน
อืม
จะกลับไปเยียวยาความเสียหาย
ครับ
ก็ฝากในเรื่องการจัดระเบียบด้วยก็มีเสียงบ่นจากผู้ประสบภัยกันมาเยอะเหมือนกันนะคะ
เนาะ
คือขั้นตอนเอกสารมันค่อนข้างเยอะพอสมควร
อืมอืมอืม
แล้วก็เรื่องการสื่อสารการจัดระเบียบให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
แล้วจริงๆชาวบ้านบอกว่าถ้าให้ผู้นำชุมชนเนี่ยช่วยรวบรวม
อืมอืมอืม
ลงทะเบียนแยกกันมาเนี่ยมันอาจจะสะดวกมากกว่าให้เทกันมาทั้งหมดแบบนี้อะค่ะ
เนาะ ใช่ไหมกระจายไปได้ไหมในแต่ละพื้นที่ไม่ต้องมารวมกันจุดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
ฝากทางเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลเพิ่มเติมหน่อยก็แล้วกัน
ค่ะส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทางใต้กันนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ